ครับร้าน MS Motocross นะครับหรือช่องวิบากรักสนุกนะครับคันนี้ขายแล้วสองคันนี้ขายแล้วนะครับคันนี้จัดส่งหล่มเก่านะครับเดี๋ยวทางร้านไปส่งให้ถึงที่เองเลยนะครับส่วนคันนู้นขึ้นขนส่งไปอำนาจเจริญนะครับ โอเคก็ ส่งวันนี้นะครับ เมื่อกี้พี่เขาเข้ามาแล้วนะครับเจ้าของเขามาจากกรุงเทพนะครับเขากลับบ้านที่หล่มเก่านะครับ ก็ ให้เขามาดูรถเองแล้วนะครับเขาบอกโอเค ไปส่งที่บ้านเลยเขาขี่เบนซ์มานะครับ ขึ้นไปไม่ได้เราก็ไปจัดส่งให้นะครับคันนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะ ถือโอกาสก็แวะไปเที่ยวปีใหม่ด้วยแถวๆนั้นภูทับเบิกนะครับ โอเคเดี๋ยวคันนี้จะส่งให้นะครับวันนี้เดี๋ยวขึ้น4ประตูไปนะครับ ส่วนคันนี้ก็ เดี๋ยวนัดขนส่งอีกทีนึงนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องเอกสารนะครับโอเค ขอบคุณมากครับใครสนใจวิบากนะครับ มีตั้งแต่หมื่นกว่าบาทถึง 4-5 หมื่นเลยนะครับแล้วแต่ งบนะครับ ราคา ก็แล้วแต่สภาพนะครับและของแต่งนะครับ หรือว่าอยากให้จัดหาให้ก็วางเงินมาครับเดี๋ยวทางร้านจะจัดหาให้ ก็ ข้อดีของการให้ร้านจัดหาให้นะครับ ร้านสามารถตรวจเช็คสภาพให้ได้นะครับรถโอเค ประมาณนี้เพราะว่าทำมาหลายคันแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับช่องวิบากรักสนุกนะครับและเพจ MS Motocross นะครับใน Facebook นะครับ ขอบคุณมากครับ